สวัสดีครับเพื่อนๆครับผม มื้อนี้เนาะครับ ผมสิพาเพื่อนๆมาเบิ่งกล้วยครับผม เป็นกล้วยน้ำว้าเก้าสิบวันพอดีครับผมมื้อนี้เฮาก็เลยสิมาตัดเครือเนาะครับผม ตัดเครือเขาออกไปบ่มไว้น้อยหนึ่งเนาะครับผม เพื่อที่จะห่อข้าวต้มครับผม มื้ออื่นเนาะครับก็สิเป็นวันแม่เนาะครับผมสิบสองสิงหาเนาะครับ เดี๋ยวเฮามาตัดเครือกล้วยเนาะครับ ตัดกล้วยเอาไปฝากแม่เนาะครับผมสิบสองสิงหาเนาะครับ
อืมบาดนี้
โอ้ย
โอ้หนักคักหนักเนี่ย
คักนักแน่ค่ะพี่น้องอู้น่ะ
โอ้ อืม
อู้
เดี๋ยวอุ้มเอาอุ้มเอา
อู้น่ะสุกคาเครือ
เอาไปก่อน
อ๋อ
ถ้าเราไปจะห่อข้าวต้มบ่บัดนี้เฮา
เอาบาทที่นี่
เอาบาดเนี่ย กล้วยสุกคาเครือเรามาเฮามาตัดแล้ว สุกคักสุกแน่ มาบัดนี้ขึ้นมารับมารับแล้ว
อ้าวรับเอากล้วยมาที่นี่
มารับเพีย บาดเนี่ย เครือไงครับ
รับซอยได้พี่น้อง
อืม อืมบาดนี้
โอ้ย
โอ้หนักคักหนักเนี่ย
คักนักแน่ค่ะพี่น้องอู้น่ะ
โอ้ อืม
อู้
เดี๋ยวอุ้มเอาอุ้มเอา
อู้น่ะสุกคาเครือ
เอาไปก่อน
อ๋อ
ถ้าเราไปจะห่อข้าวต้มบ่บัดนี้เฮา
เอาบาทที่นี่ แบกเอาบาทนี่
เนี่ยครับเนี่ยเนี่ยไปไปนี่ ไป ยังมายังมา เดินมาบัดนี้อื้อบัดนี้ ได้แล้วบัดนี้ อันใจเลย มาบัดนี้เฮา
ไปหอยใบไปหอยใบ
มา อู้หนักคักหนักแน่ เดี๋ยว เอาวางไว้ก่อนเพีย สุก นะ คักนักแน่ เอาวางไว้ก่อนเดี๋ยวหาเสือกมาห้อยไว้ เอาบัดนี้ ได้มองแล้วเดี๋ยวหาเสือกมาห้อยไว้นะเฮาอันนี้เดี๋ยวสิไปเห็น เอาเลย
เอาแล้ว
อื้อบัดนี้ ห้องห้อยไว้บัดนี้ อือเอาไว้ทวีกินบัดนี้ กินโดนๆบัดนี้ มัดไว้บัดนี้ อยากงามใดเฮาก็มา บีกินเอาบัดนี้ เพื่อใหญ่ๆบัดนี้ อื้อบัดนี้พี่น้องเอ้ยบัดนี้ ได้แล้วเฮาเอามาแขวนไว้แล้วบัดนี้ อยากงามใดเฮาก็จังค่อยมา บีกินเอาทีละหน่วยทีละหน่วยครับบัดนี้
แขวนไว้เรียบร้อยแล้วเครือกะใหญ่ๆครับผม พาเพื่อนๆนะครับ มาตัดเครือกล้วยบัดนี้ห้อยไว้เรียบร้อยแล้วครับบัดนี้ บีกินทีละหน่วยทีละหน่วยเลยบัดนี้ อยาก อยากย่ำใดเฮาก็มาบีกินเอา ขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่เข้ามารับชมครับผม ขอบคุณที่เข้ามาให้กำลังใจเด้อครับ การเพื่อนชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดติดใจให้น้ำด้วยครับ เพื่อเป็นกำลังใจครับผมขอบคุณครับ ได้แล้วครับ แขวนกล้วยไว้แล้ว อยากย่ำใดเฮาจงค่อยมาบีกินเอานะครับ